เบนอยู่ไหนอ่ะ เริ่มเลยไหมคะ สวัสดีค่ะ ทีมของเรากลุ่มโวกเวกทีมได้รับมอบหมายให้ไปสืบค้นข้อมูลด้านนโยบายสาธารณสุข กับบทบาททันตสาธารณสุข เป็นเวลา ยี่สิบ ปีย้อนหลังนะคะ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ งานด้านทันตกรรมจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้มีมาแค่ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ จริงๆแล้วเราก็ดำเนินงานด้านนี้มาตลอดอย่างต่อเนื่อง ทำทั้งด้านรักษาส่งเสริมป้องกันแล้วก็ฟื้นฟู ในทุกๆด้านมีนโยบายด้านงบประมาณเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอค่ะ เราเรียกการใช้งบประมาณหรืองบที่เราใช้อะค่ะ คือในส่วนของสปสชนะคะ แล้วเราก็จะแบ่งปลีกย่อยงบต่างๆ ออกเป็นงบ พี พี บี พี พี เอ สดใสเด็กไทยฟันดี กองทุนทันตกรรม กองทุนตำบล และงบสุดท้ายที่เรากำลังจะเริ่มต้นใช้ก็คือ Fee Schedule ค่ะ ไม่ได้ยินเสียงที่คุย
ปุ๋ยเสียงไม่ออก ปุ๋ยเอาเอาหูฟังออกก็ได้ โอเค
ได้ยินไหม
อ่ะได้ยินแล้ว
โอเค โอเค
โอเค ครับผมจากงบประมาณทั้งหมดนะครับทำให้เกิดโครงการมากมายนะครับซึ่งจากการค้นคว้าและก็รวบรวมข้อมูลโครงการทั้งหมดเนี่ยเราสามารถแบ่งโครงการออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆดังต่อไปนี้อย่างที่หนึ่งเลยนะครับโครงการที่เคยมีและหายไปหรือว่ามีการดำเนินงานไม่ต่อเนื่องนะครับประเภทที่สองก็คือโครงการที่ยังคงอยู่แต่มีการเปลี่ยนชื่อหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงกลวิธีหรือรูปแบบในการทำงานนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือโครงการเกี่ยวกับพระราชดำรินั่นเองนะครับเราเคยตั้งคำถามกันหรือเปล่านะครับว่าโครงการหลายๆตัวเนี่ยยังอยู่ไหมนะ นะครับซึ่งโครงการยังอยู่ไหมนะเนี่ยก็คือจะเห็นได้ว่าโครงการประเภทนี้จะไม่มีความต่อเนื่องของกิจกรรมแล้วก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเป็นช่วงเวลานะครับซึ่งได้แก่โรงเรียนคู่หูนะครับโรงเรียนเครือข่ายนะครับแล้วก็โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเงินระดับทองระดับเพชรนะครับแล้วก็ในส่วนของจะเป็นโรงเรียนอ่อนหวานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอ่อนหวานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคุณภาพหรือว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กน่าอยู่นั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เราจะเห็นว่ามันไม่มีความต่อเนื่องของการทำงานนั่นเองนะครับต่อมาเราอยากให้ตั้งคำถามอยากตั้งคำถามชวนคิดนะครับว่า ใช่งานเดียวกันไหมนะกับที่เราเราทำมาซึ่ง ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมางานพวกนี้มันใช่งานเดียวกันจริงๆหรือเปล่าอย่างเช่นตัวที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของการใช้ฟลูออไรด์เสริมนั่นเองนะครับ ซึ่งการใช้ฟลูออไรด์เสริมนะครับเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ปีถ้าเราดูไทม์ไลน์นะครับก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยมีความตื่นตัวเรื่องการปริมาณฟลูออไรด์ในน้ำดื่มนะครับซึ่งมีการศึกษาเพื่อหาระดับฟลูออไรด์ที่เหมาะสมสำหรับคนไทยโดยอาจารย์ประทีปนั่นเองนะครับแล้วก็ปี สอง ห้าสามห้า ถึง สองห้าสามเก้า เนี่ยก็มีการใช้ฟลูออไรด์เสริมชนิดอม แล้วก็ชนิดเม็ด แต่ว่าสองตัวเนี่ยเกิดการยกเลิกไปเนื่องจากว่ามีการมีความเป็นพิษของคนที่ได้รับฟลูออไรด์เกินไปนะครับ แล้วก็ปี สองห้าสี่สาม เนี่ยก็จะมีการใช้ฟลูออไรด์เสริมในการเติมลงไปในนม ซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพนะครับ แล้วก็ปี สองห้าห้าสี่ เนี่ยก็มีการใช้ฟลูออไรด์เสริมชนิดฟลูออไรด์วานิชนะครับในกลุ่ม ศูนย์ถึงสาม ปี ภายใต้โครงการลูกรักฟันดีเริ่มที่ซี่แรกนะครับ แล้วก็ปี หกสิบ นะครับ ซึ่งเพิ่งผ่านมาก็คือเราจะเห็นว่าเราใช้ฟลูออไรด์เสริมในยาสีฟันมากขึ้น นั่นก็คือการมีการรณรงค์เทคนิค สองสองสอง การแปรงฟันแห้งนั่นเอง แล้วก็ปี หกสิบ อ่า ปี สองห้าหกสาม นะครับ ที่เป็นปัจจุบันก็คือการใช้ฟลูออไรด์วานิชในกลุ่ม สี่ถึงสิบสอง ปี ซึ่งภายใต้โครงการ Free Schedule นั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งไทม์ไลน์ของฟลูออไรด์ที่เห็นได้ชัด อีกหนึ่งโครงการที่อยากจะให้ทุกคนได้เห็นนั่นก็คือ sealant หรือว่าการเคลือบหลุมร่องฟันครับ
ค่ะ งานเคลือบหลุมร่องฟันนะคะ ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะคะ ที่อยากให้สังเกตว่ามันเป็นงานเดียวกันไหมนะคะ เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยงานเคลือบหลุมร่องฟัน เราก็ดำเนินงานมาโดยตลอด และก็จัดให้เป็นส่วนหนึ่งของงานส่งเสริมป้องกัน โดยไม่ได้มีผลงานออกมาเด่นชัดว่ามุ่งเน้น มุ่งส่งเสริมป้องกันฟันผุด้วยวิธีการเคลือบหลุมร่องฟันนะคะ จนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จึงได้จัดโครงการที่ชื่อว่ายิ้มสดใสเด็กไทยฟันดีโดยมีการจัดสรรงบแบบมีค่าตอบแทนให้กับผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งก็ได้ผลดีค่ะ ทำให้ผลงานและตัวเลขสูงขึ้นตามยอดเงินที่จ่ายมา แต่ว่ามันก็มีอุปสรรคในการใช้งบประมาณ เพราะว่าการเขียนของงบประมาณด้านนี้นะคะ จะเกิดความล่าช้าในการใช้งบ จึงปรับมาเป็นกองทุนทันตกรรมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อให้ความสะดวกในการดำเนินโครงการต่างๆ แต่ว่าการบริหารกองทุนทันตกรรมก็ได้พบปัญหา มีการบริหารจัดการกองทุนได้ไม่ดีเท่าที่ควร จึงได้ถูกยุบกองทุนนี้ไปแล้วกลับเข้ามาสู่การใช้งบของสปสช.เหมือนเดิมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยงบในสปสช.ที่เราเลือกใช้นะคะ ก็จะใช้ในงบของ พี พี บี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชุดสิทธิประโยชน์ ในงานด้านส่งเสริมป้องกัน แล้วก็หลังจากนั้นงานซีแลนด์ก็เข้าสู่ระบบรูทีน เมื่อมันเป็นงานประจำอะค่ะ ผลงานก็จะไม่เด่นชัด ก็จะเป็นการทำแค่ตามเป้าหมาย ไม่เพราะว่ามันไม่มีสร้าง ไม่มีตัวกระตุ้นสร้างแรงจูงใจในการสร้างผลงาน จนในปัจจุบันค่ะ เราจึงมีโครงการมีงบประมาณที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นตัวสร้างแรงจูงใจและสร้างผลงานขึ้น เราเรียกโครง เราเรียกงบประมาณตัวนั้นว่า Free Schedule ค่ะ ซึ่งคิดว่า งบตัวนี้จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้ผลงานซีแลนด์เกิดขึ้นมาอีกค่ะ และโครงการต่อไปที่เราอยากจะถึงนะคะ ก็เป็นโครงการด้านทันตกรรมจากพระราชดำริค่ะ
ค่ะ โครงการฟันเทียมพระราชทานนะคะก็เริ่มต้นเกิดจากกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านะคะพระราชทานแก่ หน่วยทันตกรรมพระราชทานเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ความว่า เวลาไม่มีฟันกินอะไรก็ไม่อร่อยทำให้ไม่มีความสุขจิตใจก็ไม่สบายร่างกายก็ไม่แข็งแรงนะคะกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขจึงได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินโครงการฟันเทียมพระราชทานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีเป้าหมายว่าหากผู้สูงอายุที่ได้รับบริการใส่ฟันเทียมจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะโครงการนี้เริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นปีแรกนั้นเนี่ยจึงมีการจัดสรรงบประมาณเป็นค่าตอบแทนให้กับผู้ผู้ปฏิบัติงานที่ใส่ฟันเทียมให้กับผู้สูงอายุแต่งบประมาณนี้ก็มาได้แค่หนึ่งปีนะคะหลังจากนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คณะกรรมการสปสช.ก็กำหนดให้บริการการใส่ฟันเทียมเนี่ยเป็นสิทธิประโยชน์ในหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าระหว่างที่ดำเนินโครงการฟันเทียมพระราชทานก็มีโครงการรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติด้วยโดยโครงการนี้เนี่ย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หน่วยงานวิจัยได้ทูลเกล้าถวายรากฟันเทียมชนิดที่สองแบบรองรับฟันซี่เดียวจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดถวายกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะและพระองค์ท่านก็ได้มอบให้กับคณะทันตแพทย์ทั้งแปดแห่งนะคะรวมทั้งโรงพยาบาลต่างๆ สามสิบห้า แห่งใช้ในโครงการรากฟันเทียม เก้าร้อยเก้าสิบเก้าสิบเก้า ชุดแต่เนื่องจากโครงการนี้เนี่ย มีข้อจำกัดมากมายไม่ว่าจะต้องใช้ทันตแพทย์เฉพาะทางรวมทั้งข้อจำกัดของการเลือกใส่รากฟันเทียมในกลุ่มผู้สูงอายุและระยะเวลาที่ทำในแต่ละขั้นตอนทำให้ความสำเร็จของโครงการนี้ค่อนข้างเห็นเห็นผลช้านะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมมือกับสปสช.ดำเนินโครงการฟันเทียมพระราชทานภายใต้หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยเข้าถึงบริการการใส่ฟันเทียมมากขึ้นแล้วก็ได้ใส่ฟันเทียมในกรณีของการใส่ฟันเทียมบางส่วนแล้วก็ใส่ฟันเทียมทั้งปากนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขและสปสช.ได้จัดทำโครงการฟันเทียมพระราชทานภายใต้หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าร่วมกับคณะทันตแพทย์เก้าสถาบันเพื่อขยายบริการให้ฟันเทียมกับผู้สูงอายุและมีการดำเนินโครงการมาจนถึงปัจจุบันเราก็จะมาดูกันนะคะว่า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีจำนวนผู้ได้รับบริการการใส่ฟันเทียมเท่าไหร่นะคะ
ค่ะจากกราฟนะคะจะเห็นได้ว่าปีแรกที่มีผู้รับบริการใส่ฟันเทียมสูงตามเป้านะคะเพราะทุกเราทุกคนเนี่ยทราบกันดีว่ามีค่าตอบแทนเข้ามาเป็นตัวล่อและเมื่อเทียบกับปีถัดไปงานลดลงเพราะว่างบประมาณค่าตอบแทนเนี่ยที่หายไปนะคะต่อมาการใส่ฟันเทียมเนี่ยได้จัดเข้าไปอยู่ในตัวชี้วัดจึงทำให้ทุกที่เนี่ยเลือกเลือกไม่ได้นะคะว่าจะทำหรือไม่ทำทุกที่ต้องทำเพื่อให้ผ่านตัวชี้วัดตัวนี้นะคะทำให้ผลงานเนี่ยไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งนะคะในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ผลงานเนี่ยสูงที่สุดเพราะว่ากรมอนามัยและคณะทันตแพทย์คณะทันตแพทย์เก้าสถาบันร่วมกันทำฟันเทียมให้แก่ผู้บริการนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูโครงการในพระราชดำริโครงการต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ โครงการที่สองนะคะ คือโครงการของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ เป็นวันทันตะ สาธารณสุขแห่งชาตินะคะ ทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะคะว่า เป็น เป็นวันทันตะของโดยโดยสมโดยสดุดีสมเด็จย่านะคะ วันทันตะสาธารณสุขเริ่มจริงๆ คือพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะคะ โดยคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เป็นวันทันตะสาธารณสุขแห่งชาติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันพระราชสมภพสมเด็จย่านะคะ รวมถึงโครงการฟันสะอาดเหงือกแข็งแรง ที่ทรงใส่ใจในสุขภาพของประชาชนทุกกลุ่มวัยจริงๆค่ะ
ครับผมถ้าสมมุติว่าเราจะมาดูนะครับว่าแผนผังตลอดอการทำงานของ ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ เมื่อผู้ใหญ่หรือว่ากระทรวงเนี่ยคิดโครงการมาหนึ่งโครงการเนี่ยจะเอาเงินเนี่ยมาล่อให้คนทำงาน หรือว่าเอาเงินเนี่ยมาล่อผู้บริหารนะครับ ให้เป็นให้มีให้สร้างสร้างเป็นแรงจูงใจเพื่อเพื่อให้คนเนี่ยทำงานมากขึ้นให้เพื่อเพื่อเอาเงินส่วนนั้นมาเป็นค่าตอบแทนนะครับ เมื่องบประมาณหมดเนี่ย เมื่องบประมาณหมดเนี่ยผู้บริหารระดับสูงก็จะ นำโครงการพวกนี้ไปถูกบรรจุให้กลายเป็น เค พี ไอ หรือตัวชี้วัดนะครับ สุดท้ายเมื่อไม่มีค่าตอบแทนเนี่ยผลงานที่เป็น เค พี ไอ เนี่ยก็จะได้ไม่ตามเป้าผลงานก็จะลดลง แล้วก็พอผลงานลดลงปุ๊บเนี่ยก็คือพวกโครงการพวกนี้ก็จะถูกเปลี่ยนชื่อใหม่ แล้วก็จะวนลูปใหม่ในกลับมาเป็นโครงการ หรือว่าโครงการเนี่ยสิ้นสุดลงแล้วก็อาจจะคิดเป็นโครงการใหม่ แล้วก็เข้าสู่วัฏจักรนี้เหมือนเดิมครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะก็อยากจะฝากไว้ว่าต่อให้มีนโยบายหรือโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นมา ไม่ว่าทิศทางงานต่อไปในอนาคตจะเป็นไปในรูปแบบใด ท้ายที่สุดทันตบุคลากร ผู้ปฏิบัติงานทุกท่านย่อมไม่ทิ้งปณิธานที่ต้องการเห็นประชาชนทุกคนมีสุขภาพในช่องปากที่ดีค่ะ พวกเราโหวกเวกทีมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เปิดไมค์อะค่ะ
ถามถามได้ไหมครับ
ค่ะ
ถามได้ไหมครับขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้เราไม่รู้รู้จักกันอยู่เนาะ อาจารย์สุธีแนะนำแล้วมั้ง
อ๋ออาจารย์ใหม่
ครับอยู่บ้านไงอยู่บ้านอยู่บ้าน ชอบชอบคำเมื่อกี้ คำว่าคำว่าปณิธานที่พูดถึงเนี่ย กับชีวิตจริงคืออะไรครับ
อืม
คือคำปณิธานเป็นคำสวยงามเนาะ คำที่พูดดูดีสวยงามแล้วพอในชีวิตจริงมันคืออะไรครับ
ก็ยังต้องทำต่อไปอะค่ะ
ในชีวิตจริงก็คือทำงานด้วยใจอะค่ะ
แปลว่านโยบายไม่มีผลกับพวกเราต่อให้ทำอะไรก็ตามฉันก็ยังทำต่อไป ไม่ว่าจะได้บรรจุไม่ได้บรรจุไม่สนใจอะไรอย่างนี้ไหมขนาดนั้นไหม
มันก็ฝังลึกไปแล้วค่ะ
อืม
มันก็อาจจะมีผลในด้านของกำลังใจในการทำงานแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วงานที่เราอยู่ในมือเราเราก็ยังตั้งใจที่จะทำให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่กำลังและแรงใจเราจะทำได้อะค่ะ
คือคือที่ผมตั้งคำถามตรงนี้คืออย่างนี้ครับ เพราะว่าในมิติหนึ่งเทียบกับตัวเองเนาะว่า ไม่ว่าจะเป็นการเงินเป็นตำแหน่งหรืออะไรก็ตามมันเป็นแรงดันภายนอกเนาะให้เราขับเคลื่อนชีวิตต่อไปได้ใช่ไหมครับ มันเป็นปัจจัยภายนอกให้เราเคลื่อนชีวิตต่อไปได้
ค่ะ
แต่แรงดันภายในอ่ะสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวเราเองอยู่ อันนี้เป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนชีวิตเราแต่ละวัน ซึ่งเราจะไม่เกิดจากการเรียนรู้ไงครับไม่ได้เกิดจากตำรามันเกิดจากการปฏิบัติงานจริงว่าเราเรายังคงเห็นชีวิตผู้คนอยู่ เราเห็นคุณค่าของงานเราอยู่ โอ้โหว่าเรื่องนี้สำคัญมากเป็นเรื่องที่มันใหญ่อะคือถ้าถ้าตรงนี้มัน
ค่ะ
lost ไปปั๊บเราก็จะพึ่งปัจจัยภายนอกหมดเลย ถ้าเราไม่สามารถคิดเรื่องพวกนี้ไอ้การคิดเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะมันจะคิดจากอะไรอะ รักษาปัจจัยภายคือเขาเรียกว่าแรงขับภายในของเราเราจะรักษามันจากอะไรอะ ในเมื่อแรงขับภายนอกสู้แทบตายเราสู้ไม่ไหว เงินเดือนก็ไม่ได้ค่าน้ำ